นิทานเรื่อง ต้นไม้วิเศษ กับหญิงไม่รู้จักพอ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ ตั้งอยู่ในชนบท เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กลางป่า ชาวบ้านในหมู่บ้านจึงมักพากันเข้าป่า เพื่อหาผัก หาผลไม้ และออกล่าสัตว์ป่า เพื่อนำมาทำอาหาร อุ้งอิง เด็กสาววัยรุ่นที่เธอนั้นเกิดมาตัวอ้วนและเตี้ย แตกต่างจากชบา พี่สาวของเธอ ทั้งผิวกาย และจมูกที่โด่งเป็นสัน นางอิงเอ้ย เอ็งนี่เกิดมาไม่เหมือนใครทั้งอ้วนทั้งเตี้ย ข้านี่อายชาวบ้านเขาจริงๆ ดูนางสบาพี่สาวของเอ็งสิ เหมือนข้าทั้งหมด ทั้งผิวขาวที่เป็นออร่า ทั้งจมูกโด่งเป็นสัน ผิวพรรณก็ดี อย่างกับเทพธิดา นางอุ่น ผู้เป็นแม่ได้บ่นให้กับรูปร่างที่อัปลักษณ์ของลูกสาว ทำให้อุ้งอิงนั้นน้อยเนื้อต่ำใจ อุ้งอิง ร้องไห้วิ่งออกจากบ้าน อุ้งอิงวิ่งปาดน้ำตาด้วยความเสียใจ จึงไม่ทันมองข้างทาง แม่นะแม่ ทำไมต้องว่าข้าด้วย รักแต่พี่ชบา ข้าก็ไม่ได้อยากเกิดมาอ้วนสักหน่อย เธอวิ่งไป ร้องไห้ไป จนลืมไปว่า เธอวิ่งเข้ามาในป่า วิ่งเข้ามาลึกมาก มากกว่าตอนที่ออกมาหาผักและผลไม้เสียอีก แม่นะแม่ ไม่คิดว่าข้าจะน้อยใจบ้างหรือไง เธอวิ่งไป ร้องไห้ไป ทันใดนั้นเอง เธอก็ชนเข้าให้กับต้นไม้ใหญ่อย่างจัง โอ้ย นี่เราชนเข้ากับต้นไม้เหรอนี่ เธอหยุดก่อนจะมองไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่นั้น ต้นไม้จึงได้พูดว่า เจ้าร้องไห้ทำไม อุ้งอิงได้ยินดังนั้น จึงตอบไปว่า ก็แม่ข้านะสิ หาว่าข้าเกิดมาอ้วน ข้าน้อยใจและเสียใจเป็นเหมือนกันนะ เมื่อได้ยินดังนั้น ต้นไม้วิเศษจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น เจ้าช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม เจ้าจะให้ข้าช่วยอะไรเล่า เจ้าช่วยกวาดใบไม้ ที่รกท่วมตัวข้า และช่วยตัดกิ่งให้ข้าที หากว่าเจ้าทำได้ ข้าจะให้รางวัลแก่เจ้า อุ๋งอิงดีใจมากเมื่อได้ยินดังนั้น เจ้าอะไรจะให้ อะไรเป็นของขวัญกับข้างั้นหรือ เธอได้ถามตอบ ต้นไม้วิเศษจึงได้ตอบกลับไปว่า ก็เป็นพรวิเศษสามข้อนะสิ เมื่ออุ๋งอิงได้ยินดังนั้น ก็ตอบตกลงในทันที เธอเริ่มตัดกิ่งของต้นไม้ และกวาดใบไม้ ที่รกท่วมตัวออกจากรากไม้ ข้าทำเสร็จแล้ว อย่างนี้ ข้าก็สามารถขอพรได้สามข้อ แล้วข้าทำเสร็จแล้ว ข้าขอพรได้หรือยัง ต้นไม้วิเศษจึงได้ตอบกลับไปว่า ได้เลย ข้ารับปากเจ้า เจ้าอยากได้อะไร เป็นพรข้อที่หนึ่ง ว่ามาเลย อุ้งอิง ไม่รอช้า รีบขอพรข้อที่หนึ่งในทันที ข้าขอให้ร่างกายของข้าผอมสวยกว่าใคร ต้นไม้วิเศษจึงตอบกลับไปว่า ถ้าข้าให้พรวิเศษแก่เจ้า เจ้าจะไม่สามารถขอคืนได้อีก เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าจะขอพรนี้ ข้าแน่ใจ ได้เลย ถ้าอย่างนั้น ข้าจะให้พรวิเศษแก่เจ้าเดี๋ยวนี้ ต้นไม้วิเศษได้ให้พรกับอุ้งอิง ทันใดนั้นเอง นางก็ผอมสวย อย่างหาใครเทียบไม่ได้ ต้นไม้วิเศษจึงถามถึงพรข้อที่สอง แล้วพรข้อที่สองของเจ้าล่ะ เจ้าอยากให้ข้าช่วยอะไร เมื่ออุ้งอิงได้หุ่นที่สวยแล้ว เธอจึงตอบกับต้นไม้วิเศษว่า เอาไว้ข้าคิดได้ ข้าจะมาหาเจ้าใหม่แล้วกันนะ ว่าแล้วนางก็รีบพาหุ่นสวย กลับมาในหมู่บ้าน นางอุ่นที่นั่งอยู่หน้าบ้าน เกิดจำอุ้งอิง ลูกสาวของตนเองไม่ได้ จนอุ้งอิงนั้นได้เรียกแม่ดังสองถึงสามครั้ง แม่ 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 นั่นเองเป็นใครกัน แม่ ฉันอิงลูกแม่ไง แม่อุ่นไม่เชื่อว่านี่คืออุ้งอิงตัวจริง เองไม่ใช่ลูกข้า ลูกข้าอ้วนเตี้ย แม่ ฉันเองแม่ ถ้าแม่ไม่เชื่อ แม่ดูนี่สิ อุ้งอิง รีบเปิดปานแดงรูปดอกไม้ ที่หลังของเธอให้นางอุ่นดู จึงทำให้นางอุ่น เชื่อว่าหญิงงามคนนี้คือลูกของนางจริงๆ เออ ใช่เองจริงๆด้วย นางอุ้งอิง ลูกแม่ อุ้งอิง เอ็งไปไหนมา แล้วทำไม หุ่นของเอ็งถึงได้สวยเพียว เมื่อข่าวข่าวของอุ๋งอิง ที่ได้หุ่นสวยเพียว ทุกคนก็ต่างพากันชื่นชม ทำให้อุ๋งอิงนั้นยิ้มหน้าบานและมีความสุขมาก หนึ่งเดือนต่อมา ที่หมู่บ้านมีการจัดงานวัด หนุ่มสาวต่างพากันมาทำบุญเป็นคู่คู่ ชบา พี่สาวของอุ๋งอิง ที่นอกจากจะหุ่นสวยเพรียวแล้ว ชบายังมีผิวขาวออร่าและจมูกโด่งสวย ทำให้มีหนุ่มๆตามหยอกตามจีบ อุ๋งอิงเมื่อเห็นดังนั้น จึงเกิดความอยากได้ ความสวยขึ้นมาอีก นางรีบวิ่งเข้าป่า เจ้ามาหาข้าอีก เพื่อขอพรข้อที่สองงั้นหรือ ต้นไม้วิเศษถามอย่างรู้ทัน เมื่อเห็นอุ๋งอิง วิ่งเข้าป่าด้วยความกระวนกระวายใจ ใช่แล้วเจ้าค่ะ ต้นไม้วิเศษ ข้าขอพรที่สอง ที่เจ้าจะขอข้าคืออะไรล่ะ ว่ามาเลย ข้าขอ ให้ข้ามีจมูกแหลมคม หลังจากนั้น ต้นไม้วิเศษก็ได้ให้พรแก่อุ๋งอิง เมื่ออุ๋งอิงได้จมูกที่แหลมคมสวยกว่าใครๆในปัตตภี ก็ทำให้หนุ่มๆ ต่างพากันมารุมเกี้ยวพาราสี และหลงรักจนหัวปักหัวปำ จนข่าวความสวยของนางดังเข้าไปถึงพระราชวัง ทำให้พระราชาอยากได้หญิงงามเพื่อมาเป็นสนม พระราชาจึงได้ตรัสสั่งให้องครักษ์และบริวารไปที่บ้านของอุ๋งอิง เพื่อรับหญิงงามมาเป็นพระสนม อุ๋งอิงเมื่อรู้พระราชาจะมารับตนไปเป็นนางสนม จึงตื่นเต้นและดีใจมาก จึงอยากมีหุ่นที่เพียวสวย และผิวขาวเป็นออร่า และจมูกโด่งเป็นสัน จึงได้เข้าไปขอพรกับต้นไม้วิเศษในป่าอีกครั้ง ต้นไม้วิเศษ ข้ามาขอพรข้อสุดท้ายของข้า ต้นไม้วิเศษจึงได้ถามขึ้นว่า พรข้อสุดท้ายของเจ้า ที่เจ้าจะขอคืออะไร ว่ามาเลย พรที่ข้าจะขอก็คือ ข้าอยากได้หุ่นที่เพียวสวย ผิวขาวที่เป็นออร่า และจมูกโด่งที่เป็นสัน เมื่อต้นไม้วิเศษได้ยินดังนั้น จึงได้ถามขึ้นว่า เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าจะขอพรข้าแบบนี้ เพราะถ้าหากข้าให้พรเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่สามารถขอกลับคืนได้อีก ข้าแน่ใจเจ้าค่ะ เมื่ออุ๋งอิงยืนยันอย่างนั้น งั้นก็ได้ เจ้าจะได้พรนั้นเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้น ต้นไม้วิเศษก็ได้เสกพรวิเศษให้กับอุ๋งอิง นางมีหุ่นที่สวย ผิวขาว และมีออร่า จมูกโด่งเป็นสันอยู่แล้ว และนางได้มาขอพรเพิ่ม ทำให้นางกลายเป็นคนที่ขี้เหร่ผอมกว่าเดิม และผิวขาว ขาวจนซีด และจมูกที่โด่งเป็นสันอยู่แล้ว กับแหลมปี๊ดจนดูไม่ได้ ไม่นะไม่ ฮือฮือ อุ๋งอิง นางเสียใจที่ได้ขอพรข้อสุดท้ายไปแล้ว ฮือฮือ อุ๋งอิง วิ่งร้องไห้ มาถึงบ้าน เธอวิ่งร้องไห้ขึ้นไปบนบ้าน และร้องไห้อยู่หน้ากระจก ด้วยความไม่รู้จักพอของตัวเอง ไม่น่าเลย เช้าวันต่อมา คนของพระราชา ได้มาถึงบ้าน มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม นางอุ่นที่นั่งทอผ้าอยู่ จึงได้ตอบไปว่า พวกท่านมาหาใครกัน องครักษ์จึงได้บอกไปว่ามารับอุ้งอิง หญิงที่งามที่สุดในปฐพียังไงเล่า นางอุ่นผู้เป็นแม่อึกอึกอักอักอยู่นาน ไม่กล้าบอกว่าลูกสาวของตนนั้น กลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ไปเสียแล้ว ไหนล่ะ องครักษ์ถาม ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเปิดออก หญิงร่างผอมขาวซีด จมูกแหลมปี๊ดก็ได้เดินออกมา ข้าเอง นางพูด ทำให้เหล่าองครักษ์ต่างพากันรีบกลับไป และรีบนำข่าวไปแจ้งให้แก่พระราชาทราบ ส่วนอุ้งอิงนั้นก็ได้แต่เสียใจในความไม่รู้จักพอของตนเอง ความไม่รู้จักพอทำให้สูญเสีย สิ่งที่ดีไป ขอขอบคุณทุกการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ